สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะนำพระ25 ศตวรรษเนื้อดินนะครับ ที่เคยเช่าจากเซียนใหญ่ นะมาให้เพื่อนๆดู และมาเปรียบเทียบกับพระที่ผมมี นะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าพระชุดบนนะครับ เป็นพระของผม ทั้งหมดในกล่องสเตนเลสนะครับ แต่พระชุดล่าง3องค์ที่อยู่ในกล่อง นี้นะครับ ก็เป็นพระของเซียนใหญ่ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงกัน ก็ จะให้เพื่อนๆดูว่า มิติ dimension ของพระ 25 ศตวรรษเนี่ยนะครับ ก็คือต้องบอกว่ามันไม่มีมาตรฐาน นะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าความแตกต่างระหว่าง พระ3องค์นี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ เป็นพระที่ผมเช่ามาจากเซียนใหญ่ นะครับ ซึ่งเขามานำมาไล่ผมก็อยากจะลองดูเอ๊ะพระมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง นะกับที่เราศึกษามากับพระชุดบนที่ผมมี โดยเฉพาะ2องค์ด้านบนเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเป็นขนาดที่มาตรฐานอ่ะเรามาว่ากันเลย สำหรับพระองค์นี้นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูนิดนึง นะครับ ก็เป็นพระ ที่ผมเช่ามาจากเซียนใหญ่ นะดูหน้าตาผิวพรรณนะครับ เป็นสีขาวนวลนะครับ มีลายหมัดไฟมีการเผานะครับ รอยร่องรอยของการเผาหมัดไฟที่ขึ้นอยู่ เป็นสีน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เกิดจากการเผาหน้าตาพิมพ์ทรงก็โอเคใช่ แต่ขนาดจะเล็กกว่าปกติ ขอบด้านข้างก็ มีรอยปริรอยแตกไม่มาก แต่ก็ยังมีร่องรอยให้เราเห็นอยู่ มาดูด้านข้างว่าเป็นยังไง ตัวตัดเป็นยังไงของบล็อกแต่ละบล็อก สร้างมีจำนวนเป็นล้านองค์นะครับ ดูขอบนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นขึ้นเป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าหมัดไฟ เกิดจากการเผาแต่ละบล็อก มาดูการเด้งขององค์พระ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะจะเห็นการเด้งขององค์พระนะครับว่า ขนาดที่ ผมไล่ลงมาเนี่ยจะมีความโค้งงอมาดูด้านหลัง นะครับ ก็จะมี2เดือยเดือยบนเดือยล่างขอบ มีการปิ้นโดยธรรมชาติ นะ นี่องค์หนึ่งก็ผ่านไปแล้ว อีกองค์หนึ่งก็จะผิวขาวนวล เหมือนกันแต่หน้าตาจะไม่คมชัด แต่ด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ เกิดจากการเผาเกิดจากการโดนความร้อนที่ผมบอกว่า บางองค์เนี่ยเป็นสีลายธงชาติก็คือหมายถึงว่า เป็น3สี นะครับ ก็คืออาจจะเป็น สีส้มสีขาวสีดำมันก็จะออกเป็นลายธงชาตินะครับสลับกันก็จะมีราคาแพง สำหรับองค์นี้ต้องบอกว่าบล็อกหน้าตาไม่คมชัดเท่าไหร่ แต่เนื้อหาโอเคครับ ใช้ได้มาดูขอบด้านข้าง นี่ก็เป็นพระของเซียนใหญ่เลยนะครับผมเช่ามา3 องค์ เอามาเปรียบเทียบกันดู ความแห้งดูด้านหลังครับ สีส้มๆอย่างนี้บางคนบางเพื่อนๆเล่นพระใหม่ๆไม่รู้ไม่เข้าใจต้องบอกเป็นพระเนื้อดินเผา โอ้มีจำนวนหลายบล็อกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็จะต้องมี สีก็ออกเป็น นะครับเห็นไหมครับ จะเหลื่อมกันสลับกัน สีจะไม่เหมือนกัน นะครับก็อย่างที่ผมพูดว่าพระชุดนี้มีหลายโซน ดู ท่อนแขนดู การวางมือฮะมีความลึกนะครับ มีความแห้ง ดูขอบ ดูนะครับการตัดของบล็อก ดูตัวตัดนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้มาดูด้านหลัง ร่องยัน คมๆ ผิวไฟเห็นไหมครับต่างกันที่ขอบ สีส้มอ่อนๆอย่างที่ผมเคยพูดเพื่อนนะ ว่า แต่ละบล็อกแต่ละสีอาจจะแตกต่างกันไป นะการเช่าหาก็ต้อง ระวัง เพราะปัจจุบันนี้ก็ มีเก๊ออกมามากมาย สำหรับองค์นี้ต้องบอกว่าชัดเจนนะเพื่อนๆดูนะครับขอบปิ้นด้านบน ดูหมัดไฟที่เกิดขึ้นนะครับนี่ก็เรียกหมัดไฟ อย่างองค์นี้จะเห็นชัดเลย ที่เป็นสีน้ำตาลนี่ก็เรียกว่าหมัดไฟขึ้นมาชัดเจน การเผา นะร่องรอยของการเผา เป็นพระเนื้อดินนะครับ เพื่อนๆดูเดี๋ยวก็จะขยายให้ดูว่าหมัดไฟเป็นยังไง บางคนเข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ ก็ต้องบอกว่าเป็นดอกไฟปะทุครับ หรือบางทีเรามาเรียกหมัดไฟ เรามาดูครับ ว่าเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะโฟกัสให้เพื่อนๆดูบางคนไม่เข้าใจว่าหมัดไฟเป็นยังไง นี่นะครับ นี่แหละครับที่ก็ผิวหมัดไฟ นะ บางองค์ก็จะลอยบนผิวหน้า บางองค์ก็ บนผิวองค์พระบางองค์ก็ จะเป็นจุดๆๆเล็กๆเพื่อนๆจะเห็นว่าจะสลับกันไปนะครับสี จะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้าง สลับกันไปอย่างที่ผมบอกว่าพระเนื้อดินชุดนี้ไม่มาตรฐานก็คือขนาดเองก็ ไม่มีมาตรฐาน ดูขอบด้านข้างปิ้น ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆว่าเช่ายังไงก็แล้วแต่ ขอบด้านข้างต้องให้ปิ้นไว้ก่อน นะครับ ลองดู ใช้แว่นอันใหญ่เลย จะเห็นชัดไหม เห็นชัดแล้วนะครับโอเคเพื่อนๆลองดูนะครับ ผิวต่างๆ เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนั่นคือหมัดไฟทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อก ต้องบอกว่าแต่ละบล็อกนี่ จะไม่เหมือนกันดูด้านข้างก็มี มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นขอบปิ้นชัดเจนนะฮะตัวยันลึกตัวยันมีความคมที่ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังว่าการเช่าหาพระชุดนี้ขอให้คมไว้ก่อนขอให้ชัดไว้ก่อน ยันด้านหลัง แล้วมาดูครับการบิดงอขององค์พระ เนี่ย ดูนะครับตัวตัดก็จะคล้ายๆกัน มาดูด้านล่างครับ มาดูด้านล่าง มาดูด้านล่างจะมีจุด นะครับ มีจุดใต้ฐาน ซึ่งคนยุคเก่าๆหรือว่าคนเล่นพระเก่าๆ เขาเอาไว้ดูไว้หากันว่าถ้ามีจุดนี้เขาชัวร์แต่ปัจจุบันก็มีปลอม มาดูจุกครับจุก ที่ใช้ในการงัดของบล็อกจะมีบนหรือมีล่างก็ได้อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆในหลายๆคลิปนะครับ ลองดูให้ชัดๆครับ จุดๆต่างๆนี้ครับผิวไฟก็คือเป็นจุดหรือหมัดไฟหรือดอกไฟ ที่เกิดจากการปะทุนะครับ ด้านบนมีไหมด้านบนไม่มีจุก ทีนี้ เรามาจะวัดขนาดกัน ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าขนาดจริงๆแล้วพระแต่ละองค์เนี่ยชุดนี้ไม่ได้มาตรฐาน เพื่อนๆดูนะครับอยากจะวัดให้ดู อย่างองค์นี้อยู่ที่ประมาณ 3.9 นี่เป็นพระเซียนใหญ่นะที่ผมเช่ามา1องค์ผ่านไปแล้ว มาดู2องค์จะอยู่ที่ 4.1 ผ่านไปละ อีกองค์หนึ่งมาวัดดู อยู่ที่4 3.9 นิดๆแล้วมาดูพระชุดเก่าที่ผมเก็บไว้ ว่ามีความต่างกันไหม ดูนะครับอยู่ที่ 4.2 นะครับความหนาเรามาเทียบความหนากันเลยว่าเป็นยังไง จะเห็นว่าพระของผมเนี่ยจะหนากว่าแต่ตัวตัดเนี่ยจะเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ จะแตกต่างกันเลย ดูนะครับ เทียบกันไม่ได้เลยความสูง เพราะองค์นี้อยู่ที่ 3 จุดกว่าเท่านั้นเอง แต่ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 4.2 ดูนะครับความสูงจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยบอกเพื่อนๆนะ ถ้าเช่าหาพระแล้ว พระของ พระพุทธ25ศตวรรษเนี่ยผมเคยบอกเพื่อนๆในคลิปก่อนแล้วว่าขนาดความสูงอย่างต่ำองค์พระองค์เล็กเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นของเซียนใหญ่เนี่ยนะครับด้านขวาเป็นของผม ที่ผมเคยผ่านมือมาที่ผมเคยจับมาเนี่ย ต้องบอกว่าความสูงเล็กคือขนาดเล็กสุดอยู่ที่ 3.8 มิล สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4.2 นะแต่ถ้าผมเช่าเอง โดยทั่วๆไปผมจะเลือกอยู่ที่ประมาณนี้ เพราะถือว่ามันเป็น standard มาตรฐานกว่า นะแต่ถามว่าแบบนี้มีไหมมีแล้วทีนี้เรามาดูความหนา ความหนาก็จะแตกต่างกันเลยเอาเพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้ของผม นะครับ ที่ผมชี้อยู่เนี่ยของผมจะหนากว่า องค์นี้จะบางกว่า นะครับ แต่ถามว่าแปลกไหมไม่แปลกนะครับไม่แปลกเพื่อนๆแล้วมาดูความหนากับองค์นี้ องค์นี้ความหนาจะใกล้เคียงกัน แต่ก็ยังเล็กกว่าของผมนิดหนึ่ง นี่ที่ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าผ้าเช่าพระพุทธ25ศตวรรษเนี่ย ต้องดูหน้าตาให้ชัดเจน ถ้าเป็นพิมพ์เล็กๆเนี่ยสั้นๆส่วนมากจะเป็นหน้าแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นสูงจะเป็นหน้านี้ องค์สูงที่ใหญ่จะออกเป็นหน้านี้ นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องของบล็อก เพราะฉะนั้นในการเช่าหาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูต้องระวังที่สำคัญจะต้องมีความแห้งจะต้องมีความแก่ง นะครับแม้แต่พระที่ผมเช่ามา3องค์เนี่ย ของเซียนใหญ่เนี่ย หน้าก็ยังไม่เหมือนกันเลย คือใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนกันทุกบล็อกแต่ว่ามีความใกล้เคียงกันว่าพระชุดนี้เนี่ย จะเป็นบล็อกเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างบ้างเล็กน้อยให้เพื่อนๆดูนะ พระสร้างจำนวนเป็นล้าน ดูนะครับความสูง dimension ต่างๆมีความใกล้เคียงกันขอบมีการปิ้น อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราเช่าพระพวกนี้หนึ่งจะต้องไม่มีกลิ่นต้องไม่มีความหอมสองขอบด้านข้างจะต้องมีร่องรอยของการปิ้นของเนื้อ สามด้านหลังคมจะต้องชัด สี่จะต้องมีเดือยไม่บนก็ล่างนะครับไม่บนก็ล่าง นะครับต้องดูองค์ประกอบพวกนี้ นะครับ จะต้องมีความแห้งเนื้อหามวลสารอาจแตกต่างกันไปบ้างไม่เป็นไร นะนี่ก็เอานำมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมพูดว่า พระ25ศตวรรษเนี่ย นะครับ เป็นพระที่เล่นยากณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเก๊ นะครับออกมาอยู่เรื่อยๆไม่มีคำว่าจบเพราะฉะนั้นจะเช่าพระ25ศตวรรษเนี่ยขอให้มีความแห้งไม่มีกลิ่นไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีกลิ่นก็คือวางไปเลยถึงแม้ว่าพิมพ์ จะเหมือนจะใกล้เคียงยังไงแล้วก็แล้วแต่ ขอให้วางไปเลยนะครับขอให้ดูความแห้งเป็นหลักโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ขอบคุณครับ